รถครอบครัวขับ สี่ สุดคุ้มคันนี้แนะนำเลยครับ Fortuner สองจุดสี่ Leader Sigma โฟร์ ครอบครัวของคุณต้องได้ไปเที่ยวกับคันนี้แน่นอนช่วงปลายปีนะครับประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว ห้าแสน คุ้มค่าแค่ไหนดูคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถครอบครัวที่คุณมั่นใจ แน่นอนครับวันนี้เราอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับสาวกรถมือสองนะครับเรามีให้เลือกทุกรูปแบบทุก segment การใช้งานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กกลางใหญ่รถกระบะนะครับรถ พี พี วี ยาวไปถึงรถตู้เลยแต่พบกับวินเพชรยนต์ทั้งทีนะครับอยู่ในหมวดของรถครอบครัวแน่นอนวันนี้มีรถเข้าใหม่สวยๆน่าใช้ที่สำคัญนะครับราคาประหยัดไปครึ่งล้านแนะนำเลยครับคันนี้ Toyota Fortuner สองจุดสี่ นะครับ Sigma โฟร์ เป็นรุ่น Leader นะครับรหัส สองจุดสี่ วี ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับคันนี้ป้ายแดงออกห้างเกือบเกือบล้านหกวันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียงหนึ่งล้านกับ แปดหมื่น เท่านั้นเองถูกไปเยอะเลยนะฮะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับอยากฟรีดาวน์จัดให้ได้เลยนะครับผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน รายได้ สามหมื่นแปดพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างนะครับโทรเข้ามาทักเข้ามามีทีมงานคอยให้บริการสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับใครอยากผ่อนนะครับดอกเบี้ยประหยัดประหยัดเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มีให้ด้วยนะครับสี่ปีเท่านั้นเองนะครับผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีจัดได้เลยสำหรับ Leader คันนี้สวยคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนไปกันเลยครับชมนี้นะครับได้เป็นรุ่น สองจุดสี่ Leader อย่างที่เรียนไปนะครับจุดเด่นเลย Leader นะครับปรับไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับได้เป็นไฟหน้ารมดำนะครับเลนส์เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะหลอด แอล อี ดี ด้านในแล้วก็มีนี่ฮะมีเป็นไฟ Light Guiding แบบ แอล อี ดี สวยๆ แบบนี้เลยนะครับด้านล่างมีสปอตไลท์ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับคันนี้เซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะครับเซ็นเซอร์เตือนการชนต่างๆนะครับมีให้รอบคันเลยที่สังเกตอีกจุดหนึ่งได้เป็นกล้อง สามหกศูนย์ ให้ด้วยเวลาถอยจอดนะครับปลอดภัยเพิ่มความปลอดภัยสะดวกสบายขึ้นกระจังหน้าในโฉมซีรีส์นี้นะในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับถือว่าทำมาดีเป็น double layer สองอันเห็นไหมฮะสวยมากเลยนะครับกันชนด้านล่างมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีให้เรียบร้อยเท่มากหล่อลงตัวนะครับรถทุกคันของเราคัดพิเศษเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายตอนนี้นะครับจะซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับต้องซื้อรถกับบริษัทใหญ่ที่ไว้ใจได้เพชรยนต์เปิดทำการมาแล้ว ยี่สิบหก ปีครับบนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพนะคัดรถสวยด้วยใจเลยลูกค้าดูรถไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาครับทักเข้ามาโทรเข้ามาเรามีทีมช่างมืออาชีพคอยตรวจให้เรียบร้อยนะครับสองร้อยสิบห้า จุดรอบคันจากบริษัทชิคมาตรฐานจากเยอรมนีมั่นใจได้เลยไปกันต่อเลยครับจุดล่างนะครับด้านล่างนะครับชุดกันชนหน้าเชื่อมโยงกับโป่งซุ้มล้อไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้นะครับสวยๆข้อสังเกตรุ่น Leader นะครับจะได้เป็นล้อแม็ก two-tone แบบนี้ขอบ สิบแปด นี่ฮะสวยมากดีไซน์ดีดีไซน์สปอร์ตที่สำคัญเรารัดด้วยยางมาเรียบร้อยนะครับยาง Thunderer นะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับดอกลึกใช้อีกยาวปีกนกโช้คอัพด้านในอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะ นี่เลยฮะชุดซุ้มล้อโป่งซุ้มล้อด้านในนะครับนี่ฮะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมตรวจเช็คมาแล้วผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถสวยเดิมคันนี้ติดฟิล์มหกสิบเรียบร้อยรอบคันนะครับกระจกข้างพับปรับไฟฟ้างานสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ด้านล่างนะครับชุดบันไดข้างนี่ฮะเข้าชุดลงตัวเลยนะครับกุญแจคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry แบบนี้นะฮะสะดวกสบายเปิดฝาท้ายได้นะครับจากกุญแจแล้วก็นี่ฮะมือเปิดนะครับเป็นแบบโครเมียมเปิดออกมานี่เลยครับด้านใน นะครับ Leader ข้อสังเกตแตกต่างจาก Legender นะครับก็คือสี ของเบาะนะครับจะได้เป็นสีเดี่ยวเลยเป็นสีดำสวยมากเบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีให้เลยนะครับในรุ่น สองจุดสี่ วี นี่ฮะสวยๆนะครับคอนโซลสะอาดสะอาดกริบๆนะครับซอกหน้า น็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขแน่นอนนะคะทั้งชุดบนและชุดล่าง สวยเดิมเลย ไล่เรียงกันมาตรงบริเวณแผงข้างนี่ฮะได้เป็นงานหนังบุนุ่มสีดำ งานดีมากนะครับสำหรับคนที่เรียกว่าสีนี้ทำความสะอาดง่ายข้อดีนะลำโพง tweeter เรามีให้แน่นอน ด้านล่างนะครับตรงนี้นี่ฮะ scuff plate สวยเดิม นะฮะเรียกว่าใช้งานน้อย นี่ฮะตรงบริเวณเสาบี น็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเลยเห็นไหมฮะสวยกริบเลย นี่นะฮะตรงบริเวณหูกรอนสวยเดิมข้อสังเกตตรงนี้สำคัญมากนะครับผลิตเดือนตุลาปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี่ฮะ นะครับ ตัวแผ่นเพลท ไม่มีแงะแกะเกาสวยเดิมนะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเลยโอ้โหคันนี้นะครับอาชีพอะไรออกได้บ้างนะครับออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับที่มีรายได้ประจำ สามหมื่นสองพัน ขึ้นไป ที่มีรายได้ประจำ สามหมื่นหกพัน ขึ้นไป นะครับซื้อได้เลยนะครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจอาชีพอิสระอาชีพรับเหมาต่างๆนะครับมีรายได้ประจำตรวจสอบได้จัดไปเลย ถัดมานะครับด้านหลังนี่ นะฮะได้เป็นเบาะหลังปรับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับแยกซ้ายขวาแบบอิสระ นะครับนี่เลยพับขึ้นมาเจ้าของเดิมติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยแล้วนั่งสบายครับ นี่ฮะเด็กนั่งได้ผู้ใหญ่นั่งดี คันนี้เลยครับไปกับครอบครัวจบแน่นอน สวยครบจบแน่นอนนะครับอุปกรณ์ส่วนควบเพิ่มเติม นะฮะด้านล่างก็จะมีเป็นตัวเสียบปลั๊กไฟ นะครับร้อยวัตต์มีให้นะฮะ สองร้อยยี่สิบโวลต์ร้อยวัตต์มีให้ ยู เอส บี Charger มีให้ตะขออเนกประสงค์มีให้ ด้านบนนะครับ headroom สะอาดสะอาดแอร์ดิจิตอลนะครับด้านหลัง นี่ฮะสวยๆแบบนี้ แผงข้างยังสวยยังเนี่ยฮะสวยเดิมเลยเห็นไหม นะครับได้เป็นงานหนังบุนุ่มนะครับถัดมาตรงบริเวณล้อหลัง นะครับตรงนี้เป็นงานดิสเบรกสี่ล้อนะความปลอดภัยจัดเต็มนะครับระบบ เอ บี เอส ระบบ อี บี ดี ระบบ บี เอ ต่างๆนะครับช่วยเบรกอะไรต่างๆเนี่ยครบเลย นะฮะความปลอดภัยจัดเต็มยางนะครับดอกลึกๆใช้อีกยาว ด้านหลังตรงนี้นะครับไฟท้ายได้เป็นแบบ Light Guiding สวยๆ นะฮะดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะครับ Leader ได้รุ่น Sigma โฟร์ ขับ สี่ ด้วยสังเกตนะครับสติ๊กเกอร์ หกสิบ ปีตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นรถที่ผลิตในปี สองพันยี่สิบสอง นี่ฮะ นะครับครบรอบ หกสิบ ปีในปี สองพันยี่สิบสอง เลยคันไหนที่ติดคันนี้ก็แสดงว่าได้เป็นปีใหม่ๆแล้วใช้ได้ นะครับฝาท้ายนะครับตรงนี้ ตัวปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็กระจกไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามมีให้สปอยเลอร์สวยๆนะเนี่ยเข้าชุดเลยแล้วก็ shark fin ด้านบนนะครับราว rack หลังคาแบบ built-in ด้านบนให้เรียบร้อยฝาท้ายเปิดได้สามแบบ นะครับเปิดจากรีโมทเปิดจากกลอนไฟฟ้าตรงนี้แล้วก็เปิดจากปุ่ม power door ตรงบริเวณคอนโซล นี่ฮะ เปิดออกมาสวยๆเลย โอ้โหนะฮะติดพรมกระดุมกันรอยให้เรียบร้อยแล้วเจ้าของเดิมใช้ได้ครับเบาะปรับซ้ายขวาเพิ่มพื้นที่ใช้สอยเอาผ้านวมปูเด็กๆนะคุณพ่อคุณแม่ลูกๆหลานๆเนี่ยเอาไปนั่งกันปลายปีขึ้นดอยขับสี่คุ้มคุ้มมากๆผมพาดูโครงสร้างนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไข นี่ฮะไล่เรียงกันขึ้นมา นี่ฮะสปอร์ตเมทอาร์คน็อตเดิมหมดเลยฝาท้ายเห็นไหมฮะ ฝาท้ายเดิมแบบนี้ เนี่ยฮะสปอร์ตเมทอาร์คสวยเดิมไล่เรียงกันมานะครับไฟท้ายได้เป็นงานสแตนเล่นะแท้เดิมโรงงานแบบนี้เลยโอ้โหนะครับคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยนะฮะโทรด่วนเลยนะครับมีน้องทีมงานแอดมินนะครับคอยให้บริการตอบทุกคำถามนะครับติดขัดปัญหาอะไรในการออกรถนะครับโทรเข้ามาทักเข้ามาที่สำคัญนะครับติดต่อวินเพชรยนต์เดี๋ยวผมดูแลให้เองมั่นใจได้มากันต่อเลยนะครับนี่ตรงบริเวณคนขับไล่เรียงกันมาเลย นะฮะแผงข้างสวยๆนะครับเป็นงานพลาสติกตัดสลับกับหนังบุนุ่มกระจกออโต้แน่นอนนะครับทั้งสี่บาน central lock ล็อกกระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยมือเปิดเป็นแบบโครเมียม ลำโพง tweeter มีให้นะ ทั้งซ้ายขวาแล้วก็ซอกหน้าสวยเดิม น็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขไหมฮะทั้งชุดบนและชุดล่าง สวยเดิมลำโพงกลางมีให้ เบาะนะครับเบาะเป็นแบบเบาะไฟฟ้านะนี่ นะฮะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าได้เลยแอร์แบ็กมีให้รอบคัน นะฮะมีม่านข้างไฟฟ้าด้วยเอ่อมีม่านแอร์แบ็กเป็นแบบ ม่านนิรภัยด้วยซ้ายขวานะครับเบาะคู่หน้ามีให้ตรงพวงมาลัยมีให้นะครับซ้ายขวานะครับตรงเสา เอ มีให้โอ้โหความปลอดภัยจัดเต็มจริงๆคันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปนั่งดูด้านในนะครับกุญแจก็ได้เป็นแบบนี้ฮะ นะครับ Smart Entry เบาะปรับได้นะครับหน้าหลังนะครับ ขึ้นลงแล้วก็เอนหน้าหลังนะครับหกทิศทางมาเลยฮะนี่ความสูงเกือบเกือบร้อยเก้าสิบนะครับผมบอกทุกคลิป นี่ฮะถ้าสูงไปก็ปรับได้หรือสามารถนี่ปรับตรงพวงมาลัยได้นะครับ ขึ้นลง แล้วก็เข้าออกเห็นไหมฮะ ตามสรีระตามขาเลย นะครับพวงมาลัยคันนี้นะได้เป็นแบบหนัง นะครับเดินด้ายขาวสวยๆแล้วก็ตรงนี้จะได้เป็นงาน ลายเคฟล่าสวยๆสีดำ นะฮะได้เป็นแบบ multifunction cruise control มีให้นะครับแล้วก็นี่ ปุ่ม paddle shift เปลี่ยนเกียร์สนุกเปลี่ยนเกียร์สะดวก นะครับเป็น push start นะ นะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลย นะครับได้เป็นปุ่ม push start ตรงนี้ก็ได้เป็นช่องวางแก้วน้ำใบใหญ่ๆให้ ควบคุมกล้องเนี่ยฮะเปลี่ยนวิวได้ปุ่ม parking sensor มีให้โอ้ถือว่าใช้ได้ครับควบคุม power door ด้านหลังนะครับควบคุมกล้องหน้ามีให้สะดวกสบายมากอ่ะมากันต่อเลยนะครับตรงนี้ นี่ฮะคอนโซลก็สวยๆสะอาดสะอาด ตรงหัวคอนโซลตรงนี้ได้เป็นหนังนะเป็นหนังบุนุ่มแต่ตรงนี้เป็นพลาสติก นะครับจุดแอร์แบ็กมีให้ชัดเจนซ้ายขวาตรงบริเวณเสา A คู่ โอ้ สวยมากครับ Fortuner ผมชอบอีกอย่างหนึ่งตรงเนี้ยเขาจะมีเป็น cool box ก็เป็นช่องเก็บความเย็นนะ เนี่ยมีลมแอร์เย็นอยู่ตรงนี้ นะครับ มีให้แล้วตรงนี้ก็เป็นหนังบุนุ่มนะครับ ปั๊ม Fortuner สวยๆนะตรงนี้ก็เอกสารคู่มือต่างๆ ครบเลย นะครับคันนี้เจ้าของเดิมถือว่าดูแลดีมากๆครับ นะเป็นรถมือเดียวป้ายแดง จอนะครับ หน้าจอได้เป็นแบบทัชสกรีนนะ เก้า นิ้ว นี่ฮะ สวยๆนะครับ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธแรงต่างได้มาพร้อมกับนี่ฮะ กล้อง สามหกศูนย์ เลย จัดไปเวลาถอยจอดเนี่ย เราก็จะเห็นหลายมุมมอง เนี่ยฮะมุมมองเราก็ปรับได้ขยับได้เป็นมุมมองเดี่ยว มุมมองคู่ได้หมด นี่ฮะสะดวกสบายมากๆนะครับ ถัดลงมาด้านล่างในรุ่น สองจุดสี่ วี นะครับ เราได้เป็น Air Digital Auto แยก สอง โซนให้นะ สะดวกมากดีมากๆเลยนะครับนี่ นะฮะแล้วก็ถัดมานะครับจะมีเป็นช่องต่อ power outlet ให้ หนึ่ง จุด นะ ยู เอส บี ยู เอส บี charger หนึ่ง จุด ตัวช่วยควบคุมนะครับ ความเร็วทางลาดชันมีให้ และที่สำคัญนี่เลยฮะ ฟังก์ชัน off road นะครับ มา two high นะครับ บิดมาอีกทีหนึ่งเป็น four high กดและบิดนะครับ เราได้เป็น four low นี่แหละฮะ ปีนไต่ ขึ้นเขาท่องเที่ยวได้หมดครับ นี่ฮะ อยากไปฟังก์ชันไหนจัดได้เลยนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ตรงบริเวณคอนโซลนะครับ ในรุ่นนี้สังเกตเราจะได้เป็นลายไม้นะ เป็นวัสดุลายไม้ แต่ละรุ่นตรงนี้จะต่างกัน ถ้าเป็น ที อาร์ ดี เขาจะเป็น Kevlar แล้วนะฮะ แต่ตรงนี้จะได้เป็นลายไม้ก็ดูหรูหรานะครับ เปิดออกมาก็เป็นช่อง วางแก้วน้ำนะครับ ด้านใน ในรุ่นนี้จะไม่ได้เป็น wireless charge นะ จะเป็นช่องวางมือถือธรรมดานะฮะ แต่ถ้าเป็นรุ่นพิเศษเนี่ย ตรงนี้จะมีเป็น wireless charger ให้ด้วย นะครับ ถัดมานี่เลยนะฮะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะ แบบ sequential shift พร้อมกับ Sport Mode นะฮะ ปรับได้ตรงนี้ หนึ่ง จุด นะครับ แล้วก็ปรับจากตรง paddle shift ก็ได้ เปลี่ยนเกียร์ได้สนุกดังใจตรงนี้นะครับ ปรับขึ้นลงเวลาเร่งแซงขึ้นเขาอะไรเงี้ย ได้เลยตรงนี้ ถัดมานะครับ เบรกมือ คันนี้จะได้เป็นแบบมาตรฐานก้านยก หุ้มหนังให้เรียบร้อยเดินด้ายขาวสวยๆนะครับ Dual Mode มีให้นะครับ โหมดประหยัด กับโหมดเร่งแซงเพิ่มแรงม้ามีให้ traction control ความปลอดภัยมีให้นะฮะ ช่องเก็บของก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ ใช้ได้ ด้านบนนี่บุด้วยหนัง หนังบุนุ่มครับ เบาะสวยตึง ไม่ยุบไม่ขาดนะครับ กระจกได้เป็นกระจกแบบปรับลดแสงแบบออโต้นะ ตรงนี้สวยมาก นะฮะ ตรงกระจกสองหน้าก็ได้เป็นไฟแบบออโต้ให้นะครับ ช่องวางแว่นตา ไฟส่องสว่าง แอล อี ดี มีให้ครบเลย โอ้โห สวยครบครัน นะฮะ ใช้ได้ ฟังก์ชันอุปกรณ์ต่างๆนะครับ headroom สะอาดสะอาด เดี๋ยวผมพาดูตรงบริเวณเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ มาเลยฮะ นะครับ เหมาะมากช่วงปลายปีนะครับ ใครหารถ โฟร์ wheel รถ four wheel drive นะครับ สวยๆ คุ้มๆ นะครับ ฟังก์ชันดีๆ เนี่ย ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ มาเลยครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ บล็อกนี้ได้เป็นบล็อก สอง จี ดี นะครับ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ ใช้ได้เลยความแรงแกร่งประหยัดหายห่วง นะครับ ผมพามาดูโครงสร้าง โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไฟหน้าโคอิโตะแท้เดิมโรงงานแน่นอนชัดเจนนะฮะ ปั๊มแบบนี้ขาวใสอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไล่เรียงกันมาตรงบริเวณแขนหน้า เชื่อมโยงกับตัวคานหม้อน้ำสวยเดิมเห็นไหมฮะน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไข ปั๊ม L ลูกศรชี้ต้องมีนะ ตรงนี้ชัดเจน ท่อยางท่อน้ำนุ่มๆ ไม่กรอบไม่แตก สติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆ marking สวยเดิมโรงงานหมดเลย นี่ฮะ ในฝั่งขวาปั๊ม R ลูกศรชี้ต้องมีแบบนี้ เชื่อมโยงกันมานะครับ ระหว่างแขนหน้ากับตัวคานหม้อน้ำสวยเดิม ไฟหน้าแท้โคอิโตะเดิมโรงงานครับแบบนี้เลยนะฮะไล่เรียงกันมานี่นะครับ ตัว body กับตัวแขนหน้านะครับ สปอตเม็ดอาร์คจอยต่อกัน เนียนกริบเลย สวยมากแล้วจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ฮะ ตรงนี้เรียกว่าเป็นสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับ ตรงบริเวณแก้มหน้าคือจุดปะทะตัวรถหลัก แต่ตรงนี้ไม่เปลี่ยนไม่มีแงะแกะเกาเดิมครับ สีบางเดิมโรงงานน็อตฝากระโปรงเห็นไหมฮะสวยเดิม ไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเลย แล้วก็นี่ ปั๊มโตโยต้าชัดเจนฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับ ใครดูรถไม่เป็นดูรถตามดูตามผมได้เลยนะครับ ถ้าดูคลิปเต็มจบเนี่ยนะฮะมั่นใจได้ไปดูรถที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าจะให้มั่นใจมาซื้อกับวินเพชรยนต์ครับคุ้มค่าแน่นอน มากันต่อเลยครับนี่นะฮะสปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวด้านบน ไม่ว่าจะเป็น Revo หรือ Fortuner นะครับฝากระโปรงแบบนี้เลย ด้านในเป็นสีเทานะครับ ด้านนอกไม่ว่าจะสีอะไร ด้านในต้องเป็นสีเทา นี่ฮะสังเกตดูนะ นี่ชัดเจนนะครับ เป็นสีเทาถัดมานะฮะไล่เรียงกันมาเนี่ยครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไข แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปี หกแปด เดือน สิบ ใช้อีกยาวเลย น้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ก่อนรับรถเราเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนนะครับ มั่นใจได้ นี่คือรถสวยๆนะครับที่คุณตามหา ปลายปีนี้หารถสวยๆ คุ้มๆ ไว้ใช้ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ Fortuner สองจุดสี่ วี Leader เลยนะครับ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลย ป้ายแดงออกห้างคันนี้เกือบเกือบล้านหก วันนี้ค่าตัวคุ้มๆ ไปเลยนะครับ ประหยัดไป ห้าแสน เหลือเพียงหนึ่งล้านกับ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ฟรีดาวน์ได้สำหรับลูกค้าเครดิตดี ผ่อนเดือนละ หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ รายได้ สามหมื่นแปดพัน ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยนะครับ ไม่ต้องค้ำ เบอร์โทรด้านล่างทักเข้ามาโทรเข้ามานะครับ รับรถสวยๆ คันนี้ไปใช้กัน วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับการติดตามและรับชมรถครอบครัวนะครับ พี พี วี เจ็ดที่นั่งคันใหม่นะครับ เข้ามาใหม่สวยคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยวันนี้วินเพชรยนต์ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ